ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นเหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ ว้าว สกูตเตอร์ของหนูน้อยหมวกแดงดูน่าสนุกมาก ใช่ไหมอลิส ว้าว เจ๋งไปเลย หนูน้อย อลิสอยากรู้ว่าจะขอยืมสกูตเตอร์หน่อยได้ไหม น่านะ หนูน้อย วันนี้เธอส่งของเสร็จแล้วนี่นา และพรุ่งนี้อลิสก็จะคืนสกูตเตอร์ให้ในสภาพเดิม แล้วเธอก็ขี่ไปทำงานได้เหมือนเดิม เจ๋งไปเลยใช่ไหม อลิสจะระมัดระวังสุดๆเลยหนูน้อย ไม่ต้องห่วง สนุกจังเลย ว้าว กระโดดได้สวยมาก โอ้ไม่นะ เธอโอเคไหมอลิส ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ โอ้ไม่ สกูตเตอร์พังเป็นชิ้นๆเลย และหนูน้อยหมวกแดงต้องใช้ส่งของพรุ่งนี้ด้วยอะ เบล เราต้องการความช่วยเหลือ อลิสทำสกูตเตอร์ของหนูน้อยพัง เธอซ่อมได้ไหม please เยี่ยม ประแจ ไฟหน้า ขวาน นั่นอะไรนะ่ะ เบล เธอคืออัจฉริยะ มาแล้วหนูน้อย ตรงเวลา อย่าลืมหมวกนะ ปุ่มนี้อะไรนะ่ะ ตอนนี้สกูตเตอร์เธอเจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย บาย ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็วมันกำลังจะระเบิด ว้าวสโนไวท์เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋งแค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะนี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยมตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ว้าวปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติเธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทราสโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋งเจ้าหญิงนิทราเบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่งสโนไวท์ตอนนี้เลยมันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือ ตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ ได้เวลากินอาหารกลางวัน คาโรลเธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอโร รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบมองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ราตรีสวัสดิ์หนูน้อยหมวกแดง ราตรีสวัสดิ์สโนไวท์ ราตรีสวัสดิ์โรบิน โรบิน เธอแน่ใจนะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะโรบิน ฉันคิดว่าเธอควรนอนพักนะ ตื่นได้แล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ โรบิน หมดเวลานอนแล้ว เธอเล่นทั้งคืนเลยงั้นหรอ ไง โรบิน อยากเล่นมา โอ้ อุ๊ปส์ ทำไมเธอไม่ลองเป็นผู้รักษาประตูล่ะ เอ้า อย่างน้อยเขาก็รักษาประตูได้นะ เอ๊ะ โรบินเป็นอะไรน่ะ เขาดูไม่สบายนะ เอ๊ะ คิดอะไรออกหรอสโนไวท์ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ ไม่เอานะโรบิน พวกเขาพยายามจะช่วยเธอนะ รุนแรงเกินไปหรอ เขาไม่มีไข้นะ ลองวิธีอื่นกันเถอะ ฉีดยา เตียงนี้ดูสบายจังเลย โอ้ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาต้องการนอนหลับพักผ่อนนะ ปล่อยให้เขานอนเถอะ